นี่ฮะเรามาถึงร้านที่ชื่อว่าร้านต๋องนะฮะร้านนี้ถือว่าค่อนข้างจะเด็ดมากนะฮะตรงนี้เป็นอาหารพื้นเมืองนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นทางด้านของต้มแซ่บนั่นเองนะฮะเรื่องของรสชาติของตัวนี้นะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าน้ำมันนะฮะตัวน้ำซุปมันเนี่ย มันให้กลิ่นแบบของพวกเครื่องเทศต่างๆที่มันลอยอยู่คือแล้วมันแตะจมูกไงกลิ่นมันแตะจมูก คือทำต้มแซ่บให้แตะจมูกเนี่ยคือเครื่องเทศมันต้องถึงนะฮะบางคนแบบทำไม่ถึงจริงๆนะอันนี้ถือว่าอร่อยมากนะฮะถือว่าค่อนข้างเด็ดมากไม่เผ็ดจัดนะฮะใครที่ไม่ทานเผ็ดมากนะกินได้นะสบายๆเลย สำหรับใครที่เปิดมาดูตอนเที่ยงคืนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างพลาดนะฮะแต่คุณก็เปิดมาแล้วนะฮะและนี่คือแกงฮังเลฮะอาหารขึ้นชื่อของภาคเหนือนั่นเองนะฮะคุณโยฮะช่วยพยายามกดตรงเนื้อมันนะฮะปกติแล้วเนี่ยแกงฮังเลมันจะทำยากตรงเนื้อหมูคือเนื้อหมูมันเป็นหมูสามชั้นนี่แหละ แต่ตรงมันมันไม่แข็งอยู่แล้วแต่เนื้อที่มันไม่ใช่ตรงมันเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยทำออกมาเนี่ยค่อนข้างดีเห็นไหมฮะทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะฮะ แล้วรสชาติดีมากๆคือถ้ากินร้านอื่นจะต้องบอกว่าพอทนแต่ถ้าร้านนี้ถือว่าค่อนข้างอร่อยมากนะระดับ StepGeek กินมั่วของเราเนี่ยนะฮะต้องบอกกันว่าอร่อยคืออร่อยจริงๆและอยากให้ทุกคนได้มาทานกันจริงๆนะแกงฮังเลร้านต๋องนั่นเองนะอีกเมนูนึงนะก็คือหมูสามชั้นทอดน้ำปลานั่นเองนะฮะเมนูนี้ถือว่าค่อนข้างธรรมดานะฮะแต่ว่าอร่อยกว่าเวลาไปกินในพวกผับบาร์เยอะอย่างเมื่อวานเราไปกินในบาร์แบบ restaurant ที่เขาเล่นดนตรีกันอร่อยสู้ข้างนอกไม่ได้อันนี้ถือว่าค่อนข้างจะรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ดีกว่าในบาร์เยอะถ้าเกิดคุณอยากทานอาหารในภาคเหนือเนี่ยนดุดสังเกตมาหลายร้านแล้วว่าต้องมากินร้านอาหารจริงๆนะพวกตามผับตามบาร์เนี่ยยังถือว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ และนี่ก็คือไฮไลท์ของร้านนี้นะคือเขาจะปิ้งอยู่หน้าร้านเลยนะฮะร้านต๋องก็คือไส้ย่างนะฮะแล้วก็ตัวของคอหมูย่างนั่นเองนะฮะ นี่เลยฮะ ค่อนข้างอร่อยไหมเดี๋ยวต้องลองชิมด้วยกันนะฮะชิมก่อนนะฮะ อืม มันจะเป็นออกแนวหมูย่างมากกว่านะครับคือมันไม่ใช่คอหมูย่างเป็นหมูย่างคือ เนื้อเนี่ยจะแทบไม่มีมันเลยเห็นไหม กินแล้วแบบรักษาสุขภาพได้ดีมากนะส่วนตัวของไส้นี่ก็เดี๋ยวชิมก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะปกติถ้าทำไม่ดีจะขมนะฮะ โอ้โหนี่อร่อยมากไม่ขมเลย ไม่ขมเลยครับจานนี้อยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดบาทนะฮะเจ็ดสิบเจ็ดบาทก็ลองหารับประทานกันได้นะฮะค่อนข้าง work เลย ขอชิมน้ำจิ้มหน่อย อือหือ อร่อยนะสั่งเลยตรงนี้เป็นไฮไลท์ของร้านนี้เลยร้านนี้อาหารค่อนข้างจะอร่อยนะฮะนี่ขนาดเราสั่ง random มามั่วๆสามอย่างแล้วเนี่ยยังอร่อยทั้งสามอย่างเลย สำหรับอีกหนึ่งอย่างนะที่ทำให้กับข้าวเนี่ยอร่อยจริงๆนั่นก็คือตัวของข้าวเหนียวนั่นเองนะฮะ ข้าวเหนียวของเขาเนี่ย คุณภาพดีมาก นะครับไม่แข็งแล้วก็ไม่นิ่มเกินไปนะฮะคุณโยช่วยลองตัดออกให้ดูนะฮะ มัน ค่อนข้างจะดีมากคุณโยลองชิมดูได้เลยฮะว่ามันมันนุ่มขนาดไหน ใช่ไหม คือข้าวเขาเป็นข้าวที่ดีมากแล้วหุงได้ดีมาก หุงได้เนียนมากคุณนึกภาพไหมว่าสมมติคุณกินกับของทอดอย่างเงี้ยมันจะละมุนมาก นะครับมันจะคืออะไรที่ดีมากๆนะฮะยังไงแนะนำเลยร้านนี้อร่อยจริงๆนะไม่ใช่มาพูดโฆษณาให้กันคือมันอร่อยก็คืออร่อยนะฮะอะไรที่มันไม่อร่อยก็จะไม่มีในนี้นะฮะลองดูได้เลยนะร้านต๋องนะ สำหรับวันนี้คงต้องลาเพียงเท่านี้จริงๆนะฮะสำหรับอาหารทั้งหมดนะฮะ คอหมูย่างนะฮะ แกงฮังเลฮะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาแล้วก็ ต้มแซ่บนะฮะลองสั่งดูตามนดุดได้เลยนะจ๊ะ